สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Rockman X DiVE นะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตกิจกรรมเก่าอีกแล้วนะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ Request นะครับ มีแคปซูลอัปเดตคือ Favorite Pick Up แคปซูลนะครับ เป็นของไอโก้นะครับผม แล้วก็คริสต์มาสนะครับ Pick Up อีกแล้วนะครับ ก็รวมๆก็คือไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกช่วงย่อปะสายย่อของตอนนี้ของ Rockman X DiVE นะครับ น่าจะต้องรออัปเดตกันยาวๆแหละนะ ตอนนี้ก็มือใหม่ใครที่ตามเกมอยู่ก็ไปสะสมฟาร์มก่อนกันได้นะ ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เกมมันมีให้เราเล่นก็ไม่ต้องรีบนะครับผม อย่าไปคาดหวังอัปเดตตลอดเวลานะ คนที่เป็นแฟนคลับ Rockman จะรู้ดีนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นอัปเดตก็ได้นะ แค่เกมเดิมที่เรามีก็สนุกแล้วนะครับผม อันนี้ก็มีอัปเดตตัวนี้มานะ ให้เราไปฟาร์มค่าพลังได้นะครับ หลังจากโจมตีนะครับผมฟื้น HP 21% นะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ อันนี้ก็มีของเซโร่ก็มีเหรอ ของเซโร่นี่อีกนานนะ ผมต้องเก็บให้ 5 ดาวก่อนนะครับ แต่ของ X เนี่ยครบแล้ว เราก็จะฟาร์ม DNA กันเต็มๆไปนะครับ อันที่ 2ทำอะไรนะ เชี่ยวชาญบัตเตอร์เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ยิงแรงขึ้นอีก โอ้ เรียกว่าเป็นตัวละครที่แจ่มแมวมากๆนะครับ เดี๋ยวผมไปอัพตัวของเซโร่เลยดีกว่านะครับ หาแป๊บหนึ่งนะ ตัวเซโร่อยู่ไหนวะไอ้มันการ์ดนี่ อ๋อการ์ดเนี่ยหลังๆก็จะเริ่มเต็มหมดแล้วนะ ไม่มีการ์ดใหม่ก็เก็บ point ไปเผื่อๆแล้วกันครับ ยาวๆไปนะครับ มาหาก่อนแป๊บนึงนะครับผมเอาเซโร่ให้เป็นไอ้นี่ดีกว่า จะได้มีฮิวได้ ผมจะได้เอาไปเล่นได้ด้วยดีกว่า นี่เติมไปครับ ยังก็ต้องเติมอยู่แล้ว เอาไป100เลย เราก็ไปเติมนะครับ อัพดาวเซโร่ซะหน่อย แล้วก็จะได้ปลดล็อก skill ด้วยนะครับผม มา อัพเซโร่ให้เป็น4ดาวไปเลย ครับผม พอ4ดาวเสร็จปุ๊บ skill นี้ก็ออกมาครับ ใช้ริวเอนจินได้ต่อเนื่องนะครับผม ถือว่าแจ่มมากนะครับซูเปอร์ริวเอนบุนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้น แล้วก็อัพตัวนี้นะครับ เพิ่ม HP 21% นะครับ ตอนเล่นนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะฮิวได้แล้วนะครับ เพื่อไปเล่นกิจกรรมกันนะครับผม ผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์นะครับ ท้าดวลไป ลุย ใส่อาวุธอะไรดีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ใช้นิดอาวุธคู่นี้แหละมั้ง เอาดาบฮิวดีกว่า เดี๋ยวผมติดดาบฮิวไปด้วยก่อน อันนี้ดีกว่า นี่เพิ่ม 20% มา คือเราฮิวได้แล้วเราไม่ต้องกลัวไง เราโจมตีเราฮิว 20% ก็สบายๆครับ แต่บางคนงง 20% ของอะไรพี่ ของพลังโจมตีนะ สมมติโจมตี 1,000 ได้ 21% ก็คือได้ 210 นะครับ ดังนั้นพลังโจมตีในโหมดท้าดวลเนี่ยฮิวค่อนข้างสำคัญเพราะว่า damage เราค่อนข้างเยอะเป็นพื้นฐาน ก็จะเล่นง่ายครับ ไอเก็บชิปนี่มันกี่อันวะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองหาก่อนนะ7 อันนะครับมาตามหากัน ด่านทะเลทรายผมจำได้ว่ามันต้องมีจุดล่วงอะไรสักอย่างแล้วผมถ้าเกิดกระโดดข้ามไปแล้วมันจะพลาดนะเดี๋ยวผมต้องระลึกชาติก่อน ปืนนี้เล่นสบายครับ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่กระโดดข้ามแต่ติดลมเลยครับ โอ๊ยพลาด ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวค่อยฮิวเอา เห็นนี้มีไหม ไม่มี นี่3 อันละ ไอ้2 อัน2 อันละเดี๋ยวเป็นเส้นมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องซีเรียสมาก เดี๋ยวผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าไอ้ตัวเก็บของอยู่โอ๊ยพลาด แย่ละ ลิวเอ็นบุชวา ตกหล่นไม่ได้แล้วนะเนี่ย นี่ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมสุดๆนะครับใช้ได้2 ทีนี่คือเก่งมากนะนึกถึงตัวของซูเปอร์ฟอร์เต้ที่โจมตีได้2 ครั้งอ่ะ มันจะเป็นตัวละครที่แจ่มมากๆเก่งมากๆนะครับอ๋อโดนฟาดร่วงลงไปข้างล่างโอเคผมจำได้แล้ว เก็บ2 ชิ้นปุ๊บเดี๋ยวมันจะร่วงข้างล่างแล้วเก็บอีก5 ชิ้นข้างล่างใช่ไหม ไอ้5 ชิ้นข้างล่างอยู่ตรงไหนวะ จำได้ว่าลงไปปุ๊บจะเจออันหนึ่งเลยมั้ง ใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ตรงไหนเนาะโอ๊ย ไปทางซ้ายไม่ได้ตันเหรอ โอเคเราไปหากันดีกว่า ข้างบนมีไหม นี่ไงอันที่3ขาดอีก4 อันครับตามหากันไปครับอันนี้อันที่4จำได้แล้วเฮ้ยด่านนี้เราเคยเล่นแล้วนี่หว่าเดี๋ยวตรงแบบนี้จะมีอันที่5อยู่ตรงนี้ นี่ไงอันที่5แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีตรงทางเดินตรงนี้อันที่6ใช่ไหม เดี๋ยวนะตรงไหนวะนี่ตรงนี้ตรงนี้ข้างบนข้างบนตรงนี้ ผมว่าผมเคยเล่นหลายครั้งแล้วมั้งด่านเนี้ย ก็เข้าใจแหละเนาะมันก็ต้องมีด่านซ้ำๆไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า Rockman ก็คือ Rockman ครับ ถ้าใครเล่น Rockman แล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่มีด่านใหม่เลยเบื่อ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 แสดงว่าคุณรัก Rockman ไม่จริงนะ คนที่รัก Rockman ที่จริงเนี่ยมันต้องเล่นซ้ำๆได้เรื่อยๆครับเราเล่น Rockman มากี่ภาคกี่ด่านกี่รอบแล้วเนี่ยเราก็ยังเล่นได้เรื่อยๆอย่างด่านโทสแมนอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นซ้ำได้เรื่อยๆครับดังนั้นความสนุกของ Rockman คือการได้เล่น Rockman ครับการเล่น Rockman ก็คือความสุขของพวกเราแล้วเนาะ การที่มีเกม Rockman ให้เล่นเนี่ยมันคือความสุขแล้ว มันก็เป็นเกมที่มันมีด่านใหม่ๆบ้างภาคใหม่ๆบ้างคนลองดูคนที่รอ Rockman 11อะจาก Rockman 10 Rockman 11อะ หลายปีอะกว่าจะได้เล่นอะนะครับหรืออย่างผมเนี่ยที่รอ Rockman X9 นะครับผมกี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ยนะครับเกิน10กว่าปีแล้วอะก็ยังรอได้ครับดังนั้น คนที่เล่น Rockman แล้วมีเกม Rockman ให้เล่นตอนนี้ผมว่ามันคือความสุขแล้วอะนะครับความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมเข้าใจนะแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแบบธุรกิจเนาะ Rockman ไม่ใช่เกมแบบ top tier มันไม่ใช่เกม tier ที่แบบว่า สามารถที่จะทำเกมออกมาได้เรื่อยๆ มีแฟนคลับเหนียวแน่นต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน ดังนั้นตัว Rockman เองก็จะมีข้อจำกัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม Rockman เป็นเกมที่ Capcom ไม่ลืม แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะผลักดันตัวเกมเนี้ยไปยัง tier ที่สูงกว่านี้ได้ เพราะว่าข้อจำกัดของเขาคือการเล่นแอคชั่น 2D นะครับ ซึ่งการเล่นแอคชั่น 2D เนี่ยมันทำให้เกมสนุกได้หลากหลายรูปแบบเลยนะ แต่ว่ามันก็ต้องแฝงมาด้วยกลไกใหม่ๆเนาะถ้าทำแบบเดิมๆ เราก็จะสู้เกมในตลาดปัจจุบันไม่ได้ แล้วก็แฟนคลับที่เพิ่มขึ้นอ่ะมันจะไม่มี มันจะมีแต่แฟนคลับเก่าๆ ดังนั้น Capcom ก็ต้องตีการบ้านหนักหน่อยแหละ Rockman 11 ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเห็นว่าสามารถที่จะทำได้ครับ คือหมายถึงว่าตีตลาดได้ แต่ว่า Rockman มันมีความยากเนาะเด็กสมัยนี้ก็รับความยากไม่ได้ด้วยนะครับ มันก็ต้องทำใจนิดนึงว่าเออแบบเกมยากไปทำไงพี่ อุตส่าห์มีระบบเลเวล มีพลังชีวิต มีอะไรแล้วเนี่ย ก็ยังมีความคนบอกว่ายากนะเกม Rockman ตัวเนี้ย บางคนก็ไม่เข้าใจด้วยนะ คือไม่เข้าใจความเป็น Rockman ก็มีนะครับ น่าจะประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมว่าไม่มีอะไรเก็บตัวของ เมทัลไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว25,000แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ผมจะเปิดระเบิดก้อนใหญ่ไหมเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึง ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนดีคือบางทีอะตัวแกลเลอรี่เราอะครับ มันขาดเยอะก็จริงฮะ แต่เราก็ไม่ได้อยากได้อะไรพิเศษแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูว่ามันทั้งหมดแล้วเนี่ยอ๋อทั้งหมดแล้วทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือมันก็ยังขาดเยอะอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าตัวไหนผมอยากได้บ้างนะครับ กระตุกกระตุกนี่นี่นี่ นะครับ ตัวละครพวกนี้ตัวพื้นฐานที่อยากได้ก็จะมีเนี่ย แต่ไม่อยากอ่านเชลเลยนะครับผมชีเอลนะครับชีเอลนะ แล้วก็ Copy X นะครับ ตัวละครที่อยากได้นะครับ Zero Nightmare นี่นะครับ แล้วก็พวกตระกูล Rockman ที่ยังไม่ได้นะ Rockman X เนี่ยทุกตัวเนี่ยก็เหลือ Second Armor X ตัวหัวโตนะครับ แล้วก็ หมดแล้วมั้ง มีไดเฟสบางตัวที่ผมอยากได้คือไดอาร์เมอร์ลิโก้นะจะได้ครบพี่น้องเนาะคือผมได้ไดเฟสกับทุกตัวแล้วอ่ะก็กะว่าจะเอาแบบ ให้ครบทุกตัวก็ดีเหมือนกันนะครับ อะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวต่อไปต้องมีตัวของได นะครับผมร่างใหม่นะครับ ของตัวของแดชแล้วก็ ริวเซแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอกันได้เนาะน่าจะมากันเร็วๆนี้แหละนะครับ เพราะว่า Rockman มีทั้งหมด6ตัวหลักใช่ไหม6ตัวหลักหมายถึง6จักรวาลนะบางคนบอกเฮ้ยพี่6จักรวาลคือตัวอะไรนะครับนี่ฮะชี้ให้ดูฮะ ก็คือ Rockman นะครับผมมี X นะครับ มี Exe นะครับผมมี Dash มีริวเซนะครับ แล้วก็ คนสุดท้ายจะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร ZX ไม่ใช่ ZX สิRockman Zero นะครับผม6จักรวาลหลัก นะครับ แต่ว่าจักรวาลที่7เนี่ยก็จะเป็นก้ำกึ่งและมันจะเป็นตัวของ ZXA แล้วก็ Advent อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นจักรวาลที่7ที่มีออกมาภาคหนึ่งสองภาคนะมันก็ยังแบบไม่ได้เต็มตัวขนาดนั้นนะครับ ตัวอื่นเนี่ยเป็นจักรวาลใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนตัวเองอยู่ดีนะครับ ก็ลองดูนะว่า อ้าวค้าง กิจกรรมครบรอบจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ โอ๊ย เชื่อมต่อผิดปกติครับผมกับซูน่า login ครับมีการอัปเดตแน่นอน กระตุกหนักด้วยกระตุกหนัก ไม่รู้มันจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มแบบผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของแก้บั๊กแหละตะกี้มันดูแบบบั๊กๆนิดนึงเนาะกระตุกกระตุกอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะประมาณนี้ฮะสำหรับ Rockman X DiVE ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะเล่นอะไรกันยังไงก็คอยติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ปิดท้ายด้วยการล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปิดเกมนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ สัปดาห์หน้า คิดว่ามีอะไรอัปเดตมาแน่ๆนะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เรามาติดตามชมกันอีกทีนึงดีกว่าว่า Rockman X DiVE นะครับเกมที่พวกเรารักนะครับจะมี อะไรอัปเดตมาอีกบ้างนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะผมว่าหน้าปกใหม่แน่ๆไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้านี่แหละเพราะว่าไอ้ไม่สัปดาห์หน้าก็สัปดาห์ถัดไปนี่แหละเพราะว่ามันจะครบรอบ วันเกิด Rockman แล้วไงนะครับผม ค้างนานเลยอ่ะ อาเจ จบแค่นี้แหละนะครับผมแล้วเจอกัน